ขอบคุณอาจารย์มานิตนะคะที่ให้โอกาสและให้เกียรติในการที่จะมาได้คุยแลกเปลี่ยนกับพี่ๆน้องๆชมรมสมาคมไทเก๊กนะคะ อาจารย์ก็ชวนมารำไทเก๊กมาฝึกกับคอร์สอาจารย์ในคอร์สนี้อาจารย์บอกว่าเป็นการฝึกแบบใช้จิตไม่ใช้แรง ตอนแรกก็มีความงง แต่ว่าความงงตรงนั้นน่ะมันมีไม่ค่อยมาก เพราะว่าตัวหนูเองอ่ะศรัทธาในตัวอาจารย์อยู่แล้ว เพราะว่าอาจารย์เป็นผู้ที่สนับสนุนแล้วก็สร้างพวกเราขึ้นมานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์ยื่นให้เรา หรือสิ่งที่อาจารย์บอกเรา เราเชื่อ 100% นะคะ ดังนั้นเราจึงเป็นแก้วที่ว่าง แล้วเราพร้อมที่จะฝึก ดังนั้นที่ผ่านมาเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ย เราได้ไปฝึกที่
ฮัลโหลเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะครับ คุณนุชนี่ไปแข่งเมืองจีนนะฮะ ส่วนมากได้เหรียญทองนะครับ คือเป็นของจริงเลย แล้วแกเอารางวัลจากผมไปเยอะทีเดียวเยอะที่สุดในทั้งหมดเพราะว่าเหรียญทองผมจะให้ 20,000 หรือไงเนี่ย บางทีได้5 เหรียญก็100,000ละ นี่เป็นเรื่องจริงนะแต่ว่าชมเชยนะครับว่า เขามีฐานของเล่นไทเก๊กจนกระทั่งสามารถที่จะได้เหรียญทองจากเมืองจีน ซึ่งมีมาตรฐานที่จะต้องแข่งกับคนจีนในประเทศของเขา ถ้าคนไทยสามารถชนะได้จะต้องดีจริงถึงจะชนะนะนั่นคือภาพตรงนี้ผมก็เลยอยากให้เขาคุยว่า พอหลังจากเล่นและหลังจากที่ผมบอกว่าจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นเป็นใช้จิตไม่ใช้แรงเนี่ยก็จะมาคุยให้พวกเราฟังว่ามันดียังไง
ขอบคุณค่ะอาจารย์ คือต้องขออนุญาตนิดนึงค่ะว่าการได้เหรียญทองไม่ใช่เก่งที่สุดนะคะ เป็นการที่เราตอบโจทย์หรือทำตามบัญญัติตามที่กรรมการต้องการได้ดีที่สุดในบรรดานักกีฬาในวันนั้นนะคะ เราไม่ใช่เก่งที่สุดนะคะ โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์นะคะ เวลาเราไปแข่งที่ต่างประเทศส่วนใหญ่แล้ว เราก็ไปด้วยทุนของตัวเราเองนะคะ ทุกครั้งที่ไปเนี่ยก็ประมาณ 4-5 หมื่น คือเราไปเที่ยวด้วยนะคะ บางทีเราไปแข่งจนเราอิ่มตัวแล้วไม่เอาแล้ว อาจารย์ก็ไปสิ อัดฉีด เราก็คิดว่าดีแล้วรอบนี้ได้ค่าเครื่องบินเราก็ไปต่ออะไรเงี้ย แล้วมีครั้งหนึ่งเนี่ยที่จริงๆแล้วหนูว่าเลิกเล่นไทเก๊กไปแล้ว เนื่องจากบาดเจ็บนะคะ พอบาดเจ็บปุ๊บก็หันตัวเองไปปั่นจักรยานแล้ว แล้วมีวันหนึ่งเนี่ยผู้ใหญ่ในชมรมรวมทั้งอาจารย์มณิษฐ์ด้วยก็แจ้งมาว่า ที่ลูกศิษย์ของอาจารย์เจ้าวิวปิงเนี่ยค่ะเขาจัดแข่งที่เมืองฮ่องกง แต่ตอนนั้นฮ่องกงมีจราจรจึงจัดไม่ได้ ย้ายกลับมาจัดที่ฐานเมืองไทย พวกเราคือลูกศิษย์อาจารย์เจ้าวิวปิง ซึ่งอยู่ในเมืองไทย ขอให้ทุกคนไปช่วยกันแข่ง ดังนั้นได้รับคำสั่งจากผู้ใหญ่หนูก็กลับมาเล่นไทเก๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยครั้งนั้นเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าอาจารย์อัดฉีดอีกเหรียญละ 10,000 นะคะเราก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ฝึกนะคะเพราะทุกครั้งที่เราฝึกหรือไปต่างประเทศเนี่ยหนูไปแข่งประมาณ10ครั้งก็ประมาณ 4-5 แสนรวมกันแล้วเนี่ยพอมีอัดฉีดมามันก็เหมือนเป็นค่าเครื่องบินที่เราได้มีอาจารย์มาช่วยจ่ายให้นะคะอันนี้หลังจากที่เราฝึกกับอาจารย์มาเมื่อ2เดือนที่แล้วเนี่ยสิ่งที่หนูได้รับก็คือสิ่งที่เราบาดเจ็บ มันหายไป นะคะมันก็เป็นการตอบโจทย์ว่ามันเป็นศาสตร์ที่น่าที่จะมาเรียนรู้แล้วก็ทำแก้วน้ำของเราให้ว่างเปล่าแล้วก็รับสิ่งใหม่ๆที่อาจารย์พยายามย่อยให้เราซึ่งมันไม่ได้พ้นไปจากบัญญัติ10ประการเลยนะคะเนี่ยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยากไหมเอ่ยเอาคนอื่นตอบสองคนน่ะ การใช้จิตไม่ใช้แรง